กับทีวีตัวนี้นะฮะ TCL คิว แอล อี ดี โฟร์ เค นะครับ เก้าสิบแปด นิ้วด้วยระบบ โฟร์ เค นะฮะ คิว แอล อี ดี นะครับ เรียกว่าจอใหญ่ที่สุดในตลาดตอนนี้นะครับและจริงๆมีระบบ เอ็ม อี เอ็ม ซี นะคือเรียกว่าง่ายๆนะภาษาง่ายคือประมวลผลเร็วมาก เรียกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลย เรียกว่าอาสุดท้ายอธิบายให้เห็นภาพนะครับ สมมติเราดูรถแข่งไปไวฟึบเงี้ย บางทีเราดูทีวีธรรมดาเนี่ยอาจจะขึ้นเป็นเหลี่ยมๆๆๆๆแต่รับรองรุ่นนี้นะฮะไม่มีกระตุกนะภาพเรียนเนียบใครเล่นเกมเนี่ยไม่มีการเสียอรรถรสเกมไม่ lag นะภาพคมชัดฮะเพราะเรามีอัลกอริทึมอัจฉริยะนะครับตัว เอ็ม อี เอ็ม ซี นะครับที่ทำให้การเล่นเกมเราเนี่ยครับรื่นไหลความละเอียดสูงสุดที่ได้เลย ที่สำคัญฮะยังมีระบบ Dolby Vision ไอ คิว นะครับอ่ะฟังแล้วงงผมก็งงนะครับแต่จริงๆเอาง่ายๆก็คือว่าการปรับความสว่างอัตโนมัติ สมมุติเราด้านนั่งอยู่ ถ้าอากาศห้องเรามันมืดลงหรือสว่างขึ้นเนี่ยเขาก็จะปรับให้กับสบายสายตาเราเรียกว่านั่งดูอย่างเดียวไม่ต้องมานั่งปรับอะไรที่รีโมทอีกนะครับสบายๆดูแลกันไปยาวๆล่าสุดนะครับรางวัล Global Top วัน เก้าสิบแปด นิ้วของ TCL ของเรานะฮะตัวนี้เลยนะครับได้รางวัลมาเรียกว่าถ้าเป็น เก้าสิบแปด นิ้วและเป็น Google ที วี นะครับของเราอันดับหนึ่งครับ